ไม่จบง่ายสหรัฐและฝรั่งเศส ยกธงขาวขอเจรจาปูติน แต่รัสเซียไม่สนใจจัดให้ชุดใหญ่ถล่มยูเครนต่อ หลังจากที่มีสัญญาณการเจรจาเกิดขึ้นอีกรอบเกี่ยวกับปมสงครามรัสเซียและยูเครน โดยประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้เปิดเผยถึงความตั้งใจพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มอสโกเปิดฉากรุกรานยูเครนหากว่าผู้นำรัสเซียต้องการยุติสงครามอย่างแท้จริงไบเดนกล่าวในเรื่องนี้ระหว่างที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสเดินทางเยือนสหรัฐแบบรัฐพิธีในขณะที่ผู้นำแดนน้ำหอมมีการเปิดเผยเช่นกันว่าเขาจะพูดคุยกับปูตินอีกครั้งหลังเสร็จสิ้นการเดินทางเยือนวอชิงตันอย่างไรก็ตามเขาเตือนว่ามันจะไม่ใช่การอ่อนข้อยอมทำตามความต้องการของประธานาธิบดีรัสเซียล่าสุดดูเหมือนว่าประเด็นนี้จะมีความเป็นไปได้อย่างมากเมื่อเพจ Facebook World Update ได้มีการรายงานด้วยว่าสหรัฐและฝรั่งเศสยกธงขอเจรจากันเถอะแต่รัสเซียไม่สนจัดลูกยาวถล่มยูเครนต่อในรัฐบาลสหรัฐนั้นมีความคิดเห็นต่อสถานการณ์สมรภูมิยูเครนตรงกันคือพวกเขาต้องการลากยาวความขัดแย้งนี้เพราะมีความเชื่อว่าถ้ายูเครนแพ้ระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวที่นำโดยชาวตะวันตกจะล่มสลายระเบียบโลกใหม่หลายขั้วที่นำโดยรัสเซียและจีนจะครองโลกในศตวรรษที่ 21 อีกทั้งสหรัฐมองว่านอกจากจีนแล้วยุโรปคือคู่แข่งต้องบั่นทอนกำลังให้ห่างรัสเซียและต้องพึ่งพาพลังงานจากสหรัฐตลอดไปเหมือนกับลูกไก่ในกำมือแต่พอมาถึงวิธีการลากยาวสงครามฝ่ายทหารกลาโหมเห็นว่าสต็อกคลังอาวุธฝ่ายตนร่อแร่เต็มทีแล้วและไม่มีความถนัดเลยในการรบในช่วงฤดูหนาวที่รัสเซียพร้อมจัดในคลังอาวุธและถนัดมากกว่าต้นพฤศจิกายน 2022 ฝ่ายทหารกลาโหมเห็นตรงกันว่าต้องส่งสัญญาณให้ยูเครนแซงเจรจาหยุดยิงกับรัสเซียสัก 4 เดือนให้ผ่านพ้นฤดูหนาวไปก่อนเพื่อตระเวนไปขอซื้อคืนอาวุธจากชาติตะวันออกกลางเกาหลีใต้ญี่ปุ่นที่สะสมไว้มากออกมาขายเงินกู้ให้ยูเครนจากนั้นก็เร่งผลิตอาวุธเพิ่มสต็อกในคลังตีตื้นขึ้นมาพอเข้าฤดูร้อนปีหน้า 2023 ก็เปิดศึกกับรัสเซียต่อเพราะชาวตะวันตกถนัดทำสงครามช่วงฤดูร้อนพื้นที่แห้งยานยนต์ทั้งหลายก็ออกแบบมาใช้ในลักษณะสภาพแบบนั้นแต่ฝ่ายการเมืองที่ปรึกษาประธานาธิบดีสหรัฐมองว่าควรจะยื้อเวลาเจรจาต่ออีกหน่อยเพื่อจะยึดดินแดนได้เพิ่มแล้วปีหน้าค่อยเจรจาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาเมื่อภัยหนาวหิมะตกสถานการณ์รบในยูเครนเปลี่ยนเร็วมากฝ่ายยูเครนเพลี่ยงพล้ำทุกสมรภูมิเพราะไม่ถนัดการรบในสภาพอากาศหนาวเย็นและนายพลโคนที่ติดหนึบยานยนต์พังหมดรัสเซียก็ใช้โดรนกามิกาเซ่ลันเซ็ตจำนวนมากผิดปกติทำลายปืนใหญ่ยานเกราะรถถังพังจำนวนมากอย่างน่าตกใจปลายเดือนพฤศจิกายนสถานการณ์รบที่ตอนเหนือเขตโดเนสภูมิภาคดอนบาสคือฝันร้ายของสหรัฐและนาโตเมื่อเมืองบามุดกลายเป็นหลุมดำที่ฝ่ายกองกำลังผสมสูญเสียมากอย่างเหลือเชื่อดูดกลืนกำลังพลยานยนต์ปืนใหญ่อาวุธลูกปืนใหญ่กระสุนขนาดประมาณว่าใช้ที่นี่1วันเท่ากับใช้ในสมรภูมิอัฟกานิสถานได้1เดือนไม่ว่าจะโยนโลจิสติกอาวุธอะไรลงไปที่เมืองแห่งนี้ก็เหมือนหลุมดำหายวับไปในทันทีสิ้นเปลืองทรัพยากรอย่างมากสถานการณ์แบบนี้คงเสียหมดทั้งแคว้นโดเนสซาปอริเซียเคอร์ซอนส่วนที่เหลือให้รัสเซียไปหมดในฤดูหนาวนี้แน่ และจะเสียดินแดนยูเครนลามเข้าภาคกลางไปเรื่อยๆ เพราะไม่มีทางหยุดกองทัพรัสเซียในฤดูหนาว 4 เดือนนี้ได้เลย อาวุธลูกปืนใหญ่ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาเติมยูเครนได้แล้ว ฝ่ายบริหารและข้าราชการประจำกลาโหมสหรัฐถึงกับเห็นตรงกันว่าควรแซงขอเจรจาหยุดยิงกับรัสเซียชั่วคราว โดยอ้างภัยหนาวชาวยูเครนมาอำพรางเจตนาที่แท้จริงกับความเพลี่ยงพล้ำเลขาธิการนาโต้ยอมรับว่ายูเครนได้รับอาวุธมากเพียงพอแล้วแต่ยุทโธปกรณ์กำลังหมดเร็วมากกว่าวันที่ 30 พฤศจิกายนนายจอห์น เคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่า NSC สหรัฐระบุว่ารัสเซียไม่ได้แสดงท่าทีทว่าจะหยุดหรือชะลอปฏิบัติการทางทหารเชื่อว่าจะดำเนินต่อไปตลอดฤดูหนาวนี้วันที่ 1 ธันวาคมประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสวันหลังจากปรึกษากับพันธมิตรนาโต้และฝรั่งเศสแล้วพร้อมจะเจรจากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเกี่ยวกับสงครามในยูเครนหากว่าทางปูตินต้องการยุติการรบเรามีความยินดีที่จะนั่งลงเจรจาเพื่อฟังว่าปูตินต้องการอะไรกฎสงครามนั้นฝ่ายใดยกธงแบะท่าขอเจรจาก่อนแสดงถึงว่าฝ่ายนั้นกำลังเพลี่ยงพล้ำเป็นรองเพราะฝ่ายชนะกำลังได้เปรียบจะไม่มีวันขอเจรจาก่อนแน่นอนแต่การขอเจรจากับรัสเซียตอนนี้ที่ฝ่ายตะวันตกเพลี่ยงพล้ำแล้วเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเพราะฤดูหนาวคือสิ่งที่รัสเซียรอมานานหลายเดือนเมื่อฝ่ายตรงข้ามแสดงความอ่อนแอออกมาคาดว่ารัสเซียจะเจรจามือซ้ายแต่มือขวาก็จะใช้กำปั้นทุบกองกำลังผสมทุบอาวุธและเศรษฐกิจชาติตะวันตกต่อไปด้วยรัสเซียจะไม่หยุดแต่จะถล่มแรงขึ้นกว่าเดิมสหรัฐกลุ่มนาโต้หรือยูเครนประมาทรัสเซียน้อยไปเสียแล้วฤดูหนาวนี้จะไม่มีทหารคนใดชาติใดที่ยังสู้และจะรอดชีวิตในสมรภูมิยูเครนพวกเขาจะถูกกำจัดทิ้งหมดตอนนี้ชาติตะวันตกยังคว่ำบาตรอายัดทรัพย์สินธนาคารของรัสเซียและกำหนดเพดานราคาน้ำมันอีกทั้งยังไม่ยอมรับผิดในการชดใช้กรณีระเบิดท่อนอร์ดสตรีม 1 และ 2 คงไม่มีการเจรจาหยุดยิงชั่วคราวแต่มีการเจรจาลงนามยอมแพ้เท่านั้นไม่งั้นยูเครนโดนยึดหมดตลอดฝั่งตะวันออกแม่น้ำดนิเปอร์เหนือจรดใต้แบ่งยูเครน2ซีกแน่นอน